สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคณิตคิดสนุกค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวกนาขวัญทองรหัส 021 วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม10กันค่ะ
จำนวนเต็ม10หมายถึงจำนวนที่หลักหน่วยของเลข2หลักลงท้ายด้วย0เช่น 10 20 30 40 50 เป็นต้น การประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็ม10นั้น วิธีคิดคือให้เราดูจำนวนนั้นๆ เฉพาะหลักหน่วยและหลักสิบเท่านั้น ไม่ต้องดูเลขหลักอื่นประกอบ เช่นจำนวน 563 เราจะดูจำนวนเฉพาะ 63 เท่านั้น ว่าอยู่ใกล้เคียงจำนวนเต็ม10หลักใดมากที่สุด ระหว่าง 60 กับ 70 ซึ่งก็คือ 60 จึงประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็ม10ของ 563 คือ 560 นั่นเอง
หลักการพิจารณา 1. ถ้าตัวเลขในหลักหน่วยของจำนวนนั้นมีค่าน้อยกว่า 5 ให้เราประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 น้อยกว่าเลขจำนวนนั้น เช่น 153 หลักหน่วยของเลขจำนวนนี้คือ 3 ซึ่งมีค่าน้อยกว่า 5 ดังนั้นเราจะประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 ได้เท่ากับ 150 2. ถ้าตัวเลขในหลักหน่วยของจำนวนนั้นมีค่ามากกว่า 5 หรือเท่ากับ 5 ให้เราประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 มากกว่าเลขจำนวนนั้น เช่น 268 หลักหน่วยของจำนวนนี้คือ 8 ซึ่งมีค่ามากกว่า 5 เราก็สามารถประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 ของจำนวนนี้ได้เท่ากับ 270 นั่นเอง
หลักควรจำนะคะ 1. ถ้าหลักหน่วยน้อยกว่า 5 นะคะ ให้ปรับหลักหน่วยเป็น 0 และหลัก 10 ยังคงเดิมค่ะ 2. ถ้าหลักหน่วยนะคะมากกว่าหรือเท่ากับ 5 นะคะ ให้ปรับหลักหน่วยเป็น 0 ค่ะ แต่หลัก 10 ยังเพิ่มขึ้น 1 ลำดับค่ะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 ตัวอย่างนะคะ 123 นะคะ ให้เราดูที่หลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยตรงนี้จะเป็น 3 ใช่ไหมคะ ซึ่งมีค่าน้อยกว่า 5 ค่ะ เราก็จะตัดออกนะคะ แล้วก็ใส่ 0 เข้าไปแทนที่ค่ะ ก็จะเป็น 120 ค่ะ ส่วนข้อนี้นะคะ 167 หลักหน่วยนะคะเป็น 7 นะคะ ซึ่งมีค่ามากกว่า 5 ค่ะ เราก็จะเพิ่มลำดับมาที่ตรงนี้นะคะ หลัก 10 ค่ะ ซึ่งเพิ่มไปอีก 1 ลำดับค่ะ จาก 6 นะคะ ก็จะกลายเป็น 7 ค่ะ ส่วน 7 ตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็น 0 ค่ะ ก็จะเป็นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวน 170 ค่ะ ค่ะ ส่วนข้อนี้นะคะ 45 ค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะ ถ้ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 5 นะคะ เราก็จะปัดไปเพิ่มอีก 1 ลำดับค่ะ จาก 45 ใช่ไหมคะ เราก็จะตัดตรงนี้เป็น 0 ใช่ไหมคะ จาก 4 ก็จะเพิ่มอีก 1 ลำดับเป็น 5 ค่ะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 ก็จะเป็น 50 ค่ะ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 ค่ะหวังว่าทุกคนนะคะ คงได้ความรู้และเทคนิคต่างๆ ไปใช้ในการหาค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 มากขึ้น ดังนั้นนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ